ดินแดนสามวัฒนธรรม สูงล้ำภูเขาแก้ว เพลิดเพล้วผ้าทอมือ เลื่องชื่อเกษตรอินทรีย์ ชื่อตำบลเขาแก้วนี้ มีที่มาจากชื่อภูเขาที่ชื่อว่าภูเขาแก้ว มีเรื่องเล่าว่า ทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำมักจะมีผู้พบเห็นดวงไฟสว่างไสวลอยมาจากบริเวณภูเขาแก้ว เข้ามาในหมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านเรียกดวงไฟนี้ว่าแก้วเสด็จ ประกอบกับบนภูเขาแก้ว มีหินแร่ชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นแท่งใส เป็นเหลี่ยม และมีสีสันสวยงาม นั่นก็คือ หินเขี้ยวหนุมาน แต่ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่า หินแก้วนางฝาน จึงกลายเป็นชื่อภูเขาแก้ว และเป็นชื่อตำบลเขาแก้ว ตำบลเขาแก้ว ประกอบด้วยกลุ่มคนที่มีความเชื่อ วัฒนธรรม และกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย ประกอบด้วย กลุ่มผู้คนที่มีวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อ และวิถีปฏิบัติแบบชาวพุทธทางภาคอีสานทั่วไป ตามฮีตสิบสองคองสิบสี่ กระจายอยู่ทั่วไปในตำบลเขาแก้ว กลุ่มที่มีวัฒนธรรมและความเชื่อประเพณี ในการนับถือศาสนาคริสต์แบบคาทอลิก และมีชุมชนชาวคริสต์คาทอลิก รวมกลุ่มกันอย่างหนาแน่นในพื้นที่บ้านทบม ซึ่งนับได้ว่าเป็นชุมชนคริสต์คาทอลิกที่เก่าแก่กว่า สองร้อย ปี และเป็นชุมชนคริสต์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลย และอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่โดดเด่นในตำบลเขาแก้ว คือกลุ่มชาติพันธุ์ไทยดำ ที่ตั้งบ้านเรือนอย่างหนาแน่นในพื้นที่บ้านนาปนาดหมู่ที่สี่ และหมู่ที่ สิบสอง โดยปัจจุบันยังคงมีการรักษาเอกลักษณ์ วิถีชีวิต และอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยดำเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ตำบลเขาแก้ว มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ แปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ มีหมู่บ้าน สิบสาม หมู่บ้าน จำนวนประชากร เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คน และมีบ้านเรือนจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หลังคาเรือน ห่างจากกรุงเทพมหานคร ห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดเลย สี่สิบ กิโลเมตร และห่างจากอำเภอเชียงคาน สิบแปด กิโลเมตร ด้านอาชีพ ประชาชนส่วนใหญ่ในตำบลเขาแก้ว ประกอบอาชีพเกษตรกร ปลูกข้าว ข้าวโพด ยางพารา มันสำปะหลัง อ้อย และเลี้ยงสัตว์ โดยมีอาชีพเสริมหลังฤดูการเก็บเกี่ยว เช่น ทอผ้า จักสาน ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เป็นต้น ด้านการศึกษา ในพื้นที่ตำบลเขาแก้ว มีโรงเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน หก แห่ง สังกัดรัฐบาล ห้า แห่ง และของเอกชน หนึ่ง แห่ง คือโรงเรียนมหาไทยศึกษาท่าบม โรงเรียนระดับมัธยมศึกษามีสองแห่ง สังกัดรัฐบาลหนึ่งแห่ง คือโรงเรียนเขาแก้ววิทยาสรรค์ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงเรียนประจำตำบลเขาแก้ว และสังกัดเอกชนหนึ่งแห่ง คือโรงเรียนเซนต์จอห์นท่าบม มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลตำบลเขาแก้วจำนวนหกแห่ง ด้านสาธารณสุข ในตำบลเขาแก้ว มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่จำนวนสามแห่ง ประกอบด้วย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโศกใหม่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาปนาด และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าบม มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในพื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน ด้านศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี ในตำบลเขาแก้ว มีวัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่นอยู่สามวัฒนธรรมด้วยกัน ประกอบด้วย วัฒนธรรมความเชื่อแบบชาวพุทธทางภาคอีสานทั่วไป ซึ่งกระจายตัวอยู่ทุกหมู่บ้านในตำบลเขาแก้ว มีประเพณี วัฒนธรรมและแนวทางการปฏิบัติแบบชาวพุทธทางภาคอีสานทั่วไป ฮีตสิบสอง คองสิบสี่ วัฒนธรรมและประเพณีแบบชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ส่วนใหญ่มีผู้นับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกในพื้นที่บ้านท่าบ่มทั้งสามหมู่บ้าน มีประเพณีแห่ดาวเฉลิมฉลองเนื่องในวันคริสต์มาสเป็นประเพณีโดดเด่น ทุกวันที่ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี โดยประชาชนในตำบลเขาแก้ว ร่วมกับตำบลใกล้เคียง พร้อมใจกันจัดเตรียมและประดับประดารถเพื่อเข้าร่วมขบวนแห่ดาว ซึ่งจะมีการแห่ไปรอบๆหมู่บ้านที่นับถือศาสนาคริสต์คาทอลิกจำนวนสามหมู่บ้าน และในตัวหมู่บ้านเองก็จะมีการประดับประดาดวงไฟ ตลอดจนโคมไฟเป็นรูปดาว ทำให้สว่างไสวและสวยงาม ในช่วงปลายปี ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาวของทุกปี ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเลย ตลอดจนอำเภอเชียงคาน ในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่ ไม่ควรพลาดชม และอีกหนึ่งวัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่น มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ เฉพาะกลุ่มในตำบลเขาแก้วนั้น คือ วัฒนธรรมไทยดำ ซึ่งมีประเพณีที่โดดเด่นคือประเพณีวัฒนธรรมไทยดำ หรือที่รู้จักกันแพร่หลายในชื่องาน ประเพณีตุ้มโฮมพี่น้องไต ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ไทยดำร่วมกันจัดขึ้น ณ ศูนย์วัฒนธรรมคนไทยดำ ทุกวันที่ หก เมษายนของทุกปี ซึ่งในงานจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้าน การทอผ้า การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของไทยดำ อาทิ ผ้าลายนางหาร ผลิตภัณฑ์พื้นเมือง โคมไฟไทยดำ ชิมอาหารไทยดำ ตลอดจนชมการแสดง หรือการฟ้อนรำของไทยดำ ซึ่งในงานจะได้พบกับไทยดำที่เดินทางมาจากหลายๆจังหวัดทั่วประเทศ เช่น ไทยดำที่เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี นครปฐม ชุมพร เป็นต้น และในบางปีก็จะมีพี่น้องชาวไทยดำเดินทางมาจากต่างประเทศ เช่น ประเทศลาวและเวียดนาม เพื่อร่วมกิจกรรมการฟ้อนแคนอย่างสนุกสนาน คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเขาแก้วชุดปัจจุบันประกอบด้วย นางจิรวดีศิลธรรม นายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว นายวิษณุแก้วอุ่น รองนายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว นายพงพลทันหาทรัพย์ รองนายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว นางสาวพัชริยางามสม เลขานุการเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว และนายธนชัยนนทดี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว ฝ่ายนิติบัญญัติมีนายเกียรติคุณโคสิตวัฒน์เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลเขาแก้ว นายพิเชษฐ์ดำหรือเป็นรองประธานสภาเทศบาลตำบลเขาแก้ว มีสมาชิกจำนวนสองเขต เขตละหกคน รวมสิบสองคน ข้าราชการประจำ มีนายกรกฎหุมแพง เป็นปลัดเทศบาลตำบลเขาแก้ว แบ่งส่วนราชการออกเป็น หนึ่งสำนักและสี่กอง ประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ภายใต้การบริหารงานของคณะบริหารเทศบาลตำบลเขาแก้ว ชุดปัจจุบัน มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาตำบลเขาแก้ว ให้เป็นเมืองน่าอยู่ ครอบคลุมในทุกมิติ ภายใต้วิสัยทัศน์การพัฒนาที่ว่า มุ่งมั่น สร้างสรรค์ พัฒนา เขาแก้วเจริญก้าวหน้า ชาวประชาเป็นสุข จากวิสัยทัศน์การพัฒนานำมาซึ่งการกำหนดนโยบายสาธารณะ เพื่อใช้เป็นกรอบในการกำหนดทิศทางในการพัฒนา กิจกรรม โครงการ ให้เป็นรูปธรรม ซึ่งนายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว ได้แถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลตำบลเขาแก้ว เมื่อครั้งการประชุมสภาเทศบาลตำบลเขาแก้ว สมัยประชุมสมัยสามัญสมัยที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ประกอบด้วย นโยบายเร่งด่วน หก ด้าน และนโยบายหลักในการพัฒนา แปด ด้าน จากความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาตำบลเขาแก้ว ให้เป็นเมืองน่าอยู่ในทุกๆด้าน ภายใต้กรอบวิสัยทัศน์ในการพัฒนา เทศบาลตำบลเขาแก้ว ได้ร่วมขับเคลื่อนกระบวนการการพัฒนาไปพร้อมๆกัน ในทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ตลอดจนผู้นำท้องถิ่นหรือท้องที่ เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มองเห็น และมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาร่วมกัน ทั้งนี้เพื่อสร้างให้เทศบาลตำบลเขาแก้ว ก้าวไปสู่การเป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน ภายใต้กระบวนการการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนต่อไป
ไม่แก้มันมันนะที่บนหาดทรายมันลูกสาวไผ่หรือมางามแท้งานเป็นแต่ลูกครึ่งไทยอเมริกาให้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพสามฟ้าสามตกลงไป แต่งงานปั๊บเป็นที่รู้สึกผมรอได้งานว่าลูกสาวรักแท้ ไหนจะ ได้บอก โอ้ยยังไงว่าเราแค่จะ ได้มา เป็นเรียกร้อง หอมดังดังข้างในว่าโอ้อีโดอีโดอีโดแล้วมาเต้นมาลงอารมณ์ต้องต้องตะละเต้น มาถึงหน้าตะละเต้นละมองมาถึงมองมาเต้นโดอีโดมาอีโดอีโดแล้วมาเต้นมาลงมาลงต้องต้องมาเต้นโดอีโดมาถึงหน้า ตะละเต้นละมองมาถึงมองถึงมองอารมณ์มันบ้า